โอ้ย มีแฮงยาว และกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามติดตามมาติดติด สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งมื้อนี้เฮามาตามติด การทำงานของทีมงานหำเคียวแบรนด์ ฟิวเจอร์บาร์เดชอุดม ก็หลายฝ่าหลายปีที่ผมบ่ได้เฮ็ดรายการตามติดตามมาติดติดนี่มีการกอดกันยังแต่สิใส่ซอกคอ บรรยากาศการทำงานก็เป็นไปด้วยความชื่นมื่นแล้วก็เปียกเมียกไปตามกาลเวลาเลยทีเดียว โอ้ยมีแฮงยาว เริ่มต้นที่อาจารย์เตยนิวเทวดา นี่มีการมีน้ำอมฤตพร้อมไว้เป๊ก แล้วก็ตามด้วยอาจารย์บิ๊กมือกีตาร์ซ้าย ฉายากีตาร์ซุย ฮอยยิ้มอันเสแงะแงของเพิ่น แล้วก็อาจารย์ตังมือกลอง นี่เบิ่งลีลาการตีกลองจากข้างหลังมีการสะกิดกันแล้วก็ งึกหน้าใส่ว่าต่อเพลงนี้เด้อประมาณนี้ ต่อให้เพลงมันหรือเร้าใจส่ำใดหน้าก็อยู่แบบนี้ล่ะมันเป็นสเต็ปของเรา กับมุมกระเดื่องที่เหม็นอับเพราะว่าบ่ได้ซักเกิบของอาจารย์ตังมือกลองซุ่มหำเคียวแบน สุดยอดไปเลย นี่แซกคำหวานเขาวางเว้นจากการพักเบรกแล้วก็มาสิมาร่วมแจมกับทีมงานหนังหนาอันหล่อเหลาแล้วก็ ฝีไม้ลายมือการเล่นเบสนี่มันไปสะบัดหัวใจสาวๆหลายๆคน นี่มีการยืนหำตุง สุดยอดไปเลย นี่ตุงคักบอ สไตล์การเล่นเบสที่เยือกเย็นและก็นิ่งสงบของแซกคำหวานนั้น มันไร้เทียมทานไปเลย อาจารย์นิดยืนเล่นกีตาร์อยู่ข้างๆจนในงวกมาเบิ่งว่า มันเล่นอิหยังของมันวะ แต่สิจังใดก็ตามในปัตตภีนี้บ่สู้มือเบสผู้นี้อีกแล้ว เขามีชื่อว่าอาจารย์ลีคนหล่อหล่อมากนี่มีการ สะบัดหัวเล็กน้อยลายเบสที่พะลุงพลังของเขาลีลาการเล่นเบสของเขานี่ไปสะบัดหัวใจของสาวๆหลายๆคนมาแล้ว มันเป็นอย่างที่สุดยอดนี่มีการสีหน้าสีตาออกอย่างชัดเจนนี่แสดงถึงความมั่นในอารมณ์ มีการ นี่นิ่งๆแล้วก็สะบัดเบสแล้วก็ปั้นเบสให้หมู่งงไปตามๆกันแล้วก็ซีดหัวซีดหัวเข้าไปซีดเข้าไปนั่นมันเป็นฟีลลิ่ง ซีดจนหัวหลุดพุ่นละพี่น้อง มันมั่นหลายในอารมณ์ จากใดจากใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามเด้อรายการตามติดตามมาติดติดแล้วก็ซุ่มหำเคียวแบน ฝากไว้ในอ้อมใจอ้อมตับอ้อมไตอ้อมใส่อ้อมพุงเด้อ โอ้ยเบี้ยงยาว